สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับซุปเปอร์แอ้ว คนผู้เก่าคนผู้ฮ้ายคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปบ้าน มาเอาแนวขี้คร้านไปนอนไว้ ถ้าตื่นสวย มา มื้อนี้ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็ได้มาจากหนองคันฮ่ม ก็ได้ขี้ปลา พุงปลา ไส้ปลามาสารพัด อยู่กับปลาแล้วพี่น้อง มาครับว่านี่ละ มื้อนี้สิเมนูผัดขี้ปลา พุงปลา ไส้ปลาแล้วพี่น้อง ผัดแซ่บๆ นี่ละ ก็ตำเครื่องคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวมันบ่แซ่บ เฮ็ดแต่เมนูขี้ปลานี่ก็จังคือกัน แนวคือเก่าหั่นล่ะ แซ่บบ่ซ้ำ จำสูตรบ่ได้ สูตรไผก็สูตรไผเด้อพี่น้อง มา พอตำเครื่องเตรียมของแล้วแล้ว เฮาก็มาทอดก่อนเด้อพี่น้อง ทอดแล้วแล้ว เฮาจั่งค่อยสิไปผัดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ทอดทีละอย่างหั่นละ ทอดไส้ปลา พุงปลา ขี้ปลา เนี่ยทอดไป แซ่บบ่ซ้ำ จำสูตรบ่ได้พี่น้อง มา ทุ่งนาตาแก้แคมปิ้ง โอ้ย แซ่บๆ นำกันกับซุปเปอร์แอ้วกับทีมงาน รังสรรค์เมนูแต่ละมื้อ จักพากันแต่หาแต่กับแกล้ม หาแต่แนวกิน คักคือกัน สุดยอด พอทอดแล้วแล้ว เฮาก็ไปค้างหม้อใหม่ เตรียมน้ำมันพืช แล้วเฮาเอาเครื่องสมุนไพรที่เฮาตำไว้พี่น้อง ลงไปผัดให้มันหอม หอม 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 หอมแล้วก็เฮาเอาปลาที่เฮาทอดไว้ลงไปผัด ผัดแล้วเฮาก็เอาเครื่องใส่แล้วพี่น้อง มีหยังก็ใส่ มีหยังก็ใส่ บ่มีก็บ่ใส่ แซ่บบ่ซ้ำ จำสูตรบ่ได้ นี่ล่ะ ผัดให้มันหอม ผัดให้มันแห้ง แห้งๆ จักหน่อย นี่ เฮาก็เอารสดีลงไป พ่อใหญ่ซูเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัวขาดบ่ได้ น้ำตาลจักหน่อย น้ำปลาก็เหยาะลงไป โอเล่โคเล่ ผัดไปให้มันแห้งๆ พี่น้อง นี่ขาดบ่ได้บักสองซาวนำลงไปนำ โอ้ คักๆ อีหลี บอกเลยซุปเปอร์แอ้วว่าคัก นี่ นี่หอมโหระพา โอ้ บ่แม่นโหระพาพี่น้อง ใบกะเพรา ใบกะเพรา เว้าผิด เว้าผิด เนี่ย แล้วก็คั่วให้มันแห้งๆ ให้มันหอมๆ โอ้ย บอกเลยเมนูนี่คักๆๆๆ นี่ มันแห้งหลายก็เติมน้ำจักหน่อย อย่ามันไหม้หม้อพี่น้อง เออ คัก เนี่ย ซุปเปอร์แอ้ว โอ้โห เมนูรังสรรค์มื้อนี้ก็ ผัดพุงปลา ขี้ปลา ไส้ปลา สารพัดอยู่กับปลาพี่น้อง มา มา ไผอยู่ใกล้ ไผอยู่ไกล แซ่บๆ นำกันกับซุปเปอร์แอ้ว ทุ่งนาตาแก้แคมปิ้ง พิกัดอยู่หนองคายเด้อพี่น้องเด้อ อิหยังแซ่บบักคักคือเก่า มา ขาดบ่ได้คือเก่า บักสองซาว อัดเข้าไป เต็มคาราเบลคือเก่า มา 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 แซ่บๆ นำกันกับซุปเปอร์แอ้วเด้อพี่น้องเด้อ